แสงได้ยินอยู่เมื่อกี้นี่
มากินใกล้ๆกินนะ
เดี๋ยวพาล้างก็ได้ป้ามาทางนี้จ้อย เจ้ามาเบิ่งดูมันมุดหรือยังมะเขือนี่
หมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ
บ่มาสิยาย มีธุระนะคอยบอก เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเด้อยายเด้อ ซิมก่อน โอ้ย ซื่อๆ อยู่ ตัวใดหมากเผ็ดจ้อยมาเบิ่งให้ดู
อยู่นี่แหละ เออ นั่นแหละ
ซื่อๆ บ่ได้ยินเลย
เอา จักแหละ แล้วกินเผ็ดก็ซื่อๆ ก็ใส่หลายใส่หลาย พระอาจารย์ก็นั่ง โอ้ หมดแล้ว
แม่นบ่ โอ้ มันบ่เห็นหุ่งเนาะ เอาน้ำนัวใส่ก่อน ยายมีธุระค่ะ เอาเงินมาให้พระอาจารย์ เอามาก็ดี สิให้ใส่หนี้พระอาจารย์เลย บ่อยากติดหึง เดี๋ยวเด้อยายเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้อยเด้อ จ้อย จ้อย เอาหม้อให้แด่จ้อย สิเทใส่หม้อ
ฮะ
เอาหม้อให้แด่ สิเทใส่หม้อ
เอาหม้อมีแต่ดี หม้อใส่ หม้อ
หม้อน้อย หม้อน้อย
เททิ้งได้หม้อนี่ค่ะ
หม้อใด
หม้อที่ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะพา
ข้างมะเขือที่มีน้ำนี่ ฮะ
เทเถอะ
เททิ้งได้ น้ำมันค่ะ
ตัวนี้บ่มีน้ำซุ่มเลยมันบ่
นี่ค่ะนะ
อ่ะ เอาไปก่อนตัวนี้
ในหม้อนี่ค่ะนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน มันยังหลาย มันยังน้อยอยู่